เราอยู่กับพัดเสร็จแล้วเด้อค่ะนี่ ไข่เอ้ยงามค่ะตุง เราอยู่ให้เบิ่งเด้อค่ะ ไข่งามเบิ่งค่ะ ห้างเดียวเด้อค่ะนี่ หมอ50 บาทวะค่ะ มดแดงขายโลละ500เด้อค่ะทางโคราชนี่ค่ะสาวอยู่เนี่ยทุกมือเด้อค่ะ นี่เบิ่งไข่เอ้ยงามค่ะ เบิ่งค่ะ ใส่ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วแกงใส่ผักหวานเนาะค่ะ เดี๋ยวไปลองแย่เบิ่งอีกเด้อค่ะ สิมานบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวอยู่เด้อค่ะ อีสานโคราชหากินค่ะ วันนี้มาแย่มดแดงเด้อค่ะ เห็นรังมดแดงอยู่หน้าเจ้าของค่ะรังย่างใหญ่เลยค่ะ มาเบิ่งกับสาวอยู่ว่ามันสิไข่บ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปดูน้ำสาวอยู่ค่ะ สาวอยู่ก็เห็นห้างมดแดงย่างใหญ่เลยค่ะ ติดหน้าเจ้าของ ก็เลยว่าสิมาลองแย่เบิ่งเด้อค่ะ ว่ามันสิไข่บ่นี่ เบิ่งค่ะห้างย่างใหญ่เลยค่ะ ให้ไม้แย่ก่อน มันสิไข่บ่ อู้ ไข่ไข่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ เห็นบ่ค่ะนี่ ว้ายหมานอีกแล้วมื้อนี้หมานห้างยังไงเด้อค่ะ อยู่ติดหน้าสาวอยู่เด้อค่ะ นี่เบิ่ง ห้างยังไงเลยแย่ห้างเดียวเด้อค่ะนี่ นี่ ห้างเดียว แต่ตั้งหลายห้างเดียว ห้างยังไงเลยค่ะ ห้างเดียว สาวอยู่กะ เดี๋ยวแย่มดแดงเด้อค่ะเดี๋ยวสิเท เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามันห้างหนึ่งหลายมันไหนค่ะ นี่ห้างเดียวเด้อค่ะ ห้างเดียวค่ะ นี่ห้างเดียว อยู่ทิศหน้าสาวอยู่เด้อค่ะ ฮังเดียว กลับบ้านได้เลย ฮังเดียวก็อิ่มเลยนี่ เบิ่งค่ะ ฮังเดียวอย่างใหญ่เลย ค่ะ ฮังอย่างใหญ่เด้อค่ะ นี่ฮังเดียว อิ่มเลยค่ะ จะเอาแม่มันก่อน ฮังเดียวก็อิ่มเลยมื้อนี้ ค่ะ เอาแม่มันออก นี่ค่ะ ไข่ใหญ่ตรงดีค่ะ ไข่ยังใหญ่เด้อค่ะ นี่เบิ่ง เดี๋ยวสาวยุผัดจักหน่อยกันเนาะค่ะ